ผมก็ได้ไปซื้อเอ่อบัตรเติมเงิน Google Pay มานะครับ ซึ่งมันก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ ผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีใช้นะครับ ก็คือ ก็คือไอ้บัตรเนี่ยมันหาซื้อที่เซเว่นแล้วแบบ อันนี้คือผมใช้ไปแล้วนะ คือผมจะแบบมาบอกวิธีใช้นะครับ คือ คุณก็ซื้อมาแล้วแบบเอาไอ้นี้ออกมานะครับ แล้วก็ แล้วก็มันจะให้คุณเอาพวกเหรียญหรืออะไรมาขูดให้มันเป็นแบบนี้ มันจะมีแบบหมายเลขอะไรออกมา แล้วก็แบบคุณก็เอาหมายเลขนี้ไปกรอกใน Google Play นะครับ ให้ไปกรอกตรงเมนูแลกรหัสนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำแล้วกัน แต่ผมคือผมใช้ไปแล้วนะครับ ก็โอเคเรามาเริ่มสอนเลย วิธีใช้นะครับก็ ก็คือคุณจะต้องเข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็ทำการไปกดขีดสามขีดนะครับ แล้วก็ทำการกดไปที่วิธีการชำระเงินนะครับ แล้วก็ให้คุณทำการกดไปที่แลกรหัสนะครับ แล้วก็คุณก็ทำการเอารหัสที่ผมบอกว่ามันมีอยู่หลังบัตรเนี่ยเอามากรอกในนี้นะครับ แล้วแบบมันจะมีรหัส ก็คุณก็เอามากรอกนะครับ ผมจำได้รหัสมันจะมีแบบมีการเว้นวรรคด้วยนะ โอเคนะครับ ก็นี่คือวิธีใช้นะครับ ซึ่งผมก็ทำการเอาพวกแบบเงินในนั้นนะ ซึ่งผมซื้อมามันราคาสามร้อยบาทนะ ซึ่งมันมีร้อยห้าสิบ ราคาร้อยห้าสิบที่มันถูกกว่านี้นะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันไม่มีแบบราคาที่แบบร้อยห้าสิบที่มันแบบถูกกว่านี้ครับ ก็มันผมตอนแรกก็นึกว่ามันเริ่มต้นที่สามร้อยอ่ะ ซึ่งก็มานี้นะครับ ก็ผมก็ทำการเอาเงินในนั้นก็ไปเติมไอ้แอปเนี่ยแอปตัดต่อที่ผมใช้นะครับ แล้วก็เอามาเติมพรแห่งดวงจันทร์ในเกนชินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซื้อเอ่อคริสตัลในเกนชินนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็นี่คือวิธีใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็ดอสวดครับ